โอ้เจอแบบนี้ท่านจะเอายังไงดีครับเนี่ย หลังจากที่ผมได้ มาดักผ้าเขียวผ้าแยงนะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นนะครับนี่ครับไอ้ยะ ผมจะทำยังไงดีถ้าเจอแบบนี้ แหม คิดไม่ออกเลยทีเดียวนี่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นี่โอ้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  นี่ยี่ น่ากลัวมีทั้งปลามีทั้งหอยที่สำคัญ นี่มีเจ้านี่แถมมาด้วยไอ้ยะ ทำไงดี หอยนี่บอกว่าเอาไปทำเป็นปุ๋ยนี่ เยอะเลยนะครับได้เป็นกระสอบอะหอย แต่สิ่งที่มัน แถมเข้ามานอกจากหอย ไอ้ตัวนั้นเลยครับเนี่ย โอ้ เอาไงดีครับ ผมคิดว่าผมคงจะต้องปล่อยมันไปนะครับแต่ผมจะต้องเปิดให้มันออกไปข้างนอกดีกว่า น่ากลัวน่ากลัว เปิดให้เขาไปดีกว่า ทางใครทางมัน ไปแล้วไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วลูกพี่เปิดแล้วไปเลย ออกไปออกไปออกไป ไปเลยออกไปเลยเห็นไหมครับผมไล่เข้าไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วทางใครทางมันอุ้ย ไอ้ยะ งูอะไรครับเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับ เฮ้ย ยังไงดีแหม เจอแบบนี้ แหมไม่รู้จะพูดยังไงยังตกใจอยู่นะครับเอามาดูปลาของเรากันต่อนี่ไงปลาหมอ ปลาฉลาดที่สุดนะครับปลาหมอ นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ โยนลงไปนี่ไงที่เราได้มาเมื่อกี้ผสมผสมกันแล้วนะครับ ปลาดุกปลาหมอ นะครับ ทางนี้ หอยครับ หอยคงจะต้องเอาไว้ทำปุ๋ยหมักนะครับ โอเคนะฮะคงจะไม่ได้ทำ ไม่ให้ท่านได้ดูจนจบเพราะว่าผมคงจะต้องเทหอยออกนะครับก็ไม่มีอะไรปลาก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ โอเคครับผม ครับทีแรกก็คิดว่าจะไม่ให้ดูจนจบแต่ตอนนี้เทหอยแล้วนะครับเอามาเทหอยแล้วเรามาเขี่ยดูปลากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูพร้อมกันเช้านี้นะครับ เนี่ยครับต้องบอกว่าปุ๋ยคุณภาพนะครับเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ถ้าจะไปมองแค่ว่ามันเป็น ไม่มีประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแปรรูปให้เกิดประโยชน์เนี่ย หอยพวกนี้คือ ปุ๋ยเป็นกระสอบเลยนะครับที่เกษตรกรสามารถที่จะ นำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ เอาไป ทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นะครับบางครั้งท่านอาจจะไปทำอาหารนะครับโดยเฉพาะหอยลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับหอยเชอรี่ที่เขาต้มขายกันทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณโลละ50-60นะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมมันเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านใดต้องการหอยนะครับ มาได้ครับ อันนี้คือ วันที่ เขาน่าจะเยอะเลยนะครับสำหรับหอย มีกุ้งนะครับแต่ถามว่ากุ้งผมจะต้องมานั่งเก็บแบบนี้ไหม ไม่ <laughs> เอาหรอกนะครับเพราะว่ามันเสียเวลานะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าช่วงกุ้งลงนี่คือเขาจะลงเฉพาะกุ้งเลยนะครับ เหมือนกับหอยเนี่ยแหละครับที่มันลงแบบนี้นะครับแต่วันนี้ อันนี้ปลาขาวครับ วันนี้หอยเยอะนะครับ เยอะมาก มีกุ้งเมื่อกี้งูก็ปล่อยออกไปแล้วนะครับเจอสารพัดอย่างเลยนะครับอุดมสมบูรณ์จริงๆแถวนี้นะฮะ ไม่มีปลาหลดครับวันนี้อุตส่าห์ว่าจะพาท่านมาดูปลาหลดสักหน่อย มีแต่หอยนะครับ เป็นกระสอบเป็นถุงปุ๋ยเลยนะครับ ไม่ใช้มือครับเพราะว่าใช้มือวันนั้น โดนปลาขยงสอยนี่ยังเจ็บอยู่นะครับฝังในเลยนะครับ หมดแล้วนะครับไม่มีนะครับ ก็มีแค่ หอย นะครับโอเคครับเช้านี้ก็คงจะนำเสนอเพียงเท่านี้ในเรื่องของการมา ดูปลานะครับบริเวณผ้าเขียวที่ดักนะครับเมื่อกี้ก็ใจหายใจคว่ำไปแล้วนะครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ